สวัสดีค่ะ วันนี้ LookKwun's Life พาทุกคนกลับมาชมศาลเจ้าที่ดีต่อใจ episode ที่ 5 ด้วยกันนะคะ โดยวันนี้ค่ะ ลูกขวัญจะพาทุกคนมาสักการะพระโพธิสัตว์กวนอิม ที่ศาลเจ้าหน่ำไฮ้กวนอิมเนี้ย อยู่แถวพลับพลาไชย ติดกับสำนักงานของมูลนิธิป่อเต็กตึง ใกล้กับสน.พลับพลาไชย และไม่ไกลจากวัดคณิกาผลหรือวัดคุณย่าแฟงนั่นเองค่ะ โดยทุกคนนะคะสามารถเดินทางมาที่นี่ได้ โดยข้ามจาก MRT สถานีเยาวราช ที่แยกแปลงนาม เมื่อเราเดินเข้ามาถึงด้านในนะคะ ก็ให้เข้าไปที่ประตูค่ะ ด้านซ้ายมือจะมีเจ้าหน้าที่ตู้บริจาค และธูป 29 ดอกจัดเป็นชุดไว้ พร้อมป้ายแนะนำว่าไหว้จุดไหนก่อนนะคะสำหรับศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ จะปิดค่อนข้างเร็ว ถ้าให้ลูกขวัญแนะนำนะคะ มาถึงที่นี่สักไม่เกินบ่าย 2 โมงค่ะ จะได้ค่อยๆสักการะแต่ละจุดอย่างเรียบร้อยสวยงาม แล้วก็ไม่รีบร้อนเกินไปนะคะ จุดแรกเช่นเคยค่ะ สักการะทีตีแปบ้อ เทพยดาฟ้าดิน และเจ้าเขานะคะ จากนั้นค่ะ เดินมาที่ด้านซ้าย มีบทสวดนะคะ สักการะขอบารมี พระโพธิสัตว์กวนอิม อวโลกิเตศวรค่ะ ซึ่งจะมีทั้งบทสวดแบบสั้นและแบบยาวนะคะ ก็เลือกสวดได้ตามอัธยาศัยเลยค่ะ หรือว่าจะสวดทั้งสองบทก็ได้นะคะ จากนั้นค่ะ เมื่อปักธูปแล้วโดยไม่ต้องจุดนะคะ เดินมาจุดที่ 4 ค่ะ เทพเจ้าไฉสิงเอี๊ยะ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนั่นเองค่ะ โดยด้านล่างนะคะก็จะมีเทพเจ้าเสืออยู่ตรงนี้ค่ะ และจากนั้นค่ะ เดินทางเข้ามาผ่านซุ้มประตูด้านในนะคะ เพื่อมาสักการะองค์เทพเจ้าไท้ส่วยเอี๊ยะค่ะ ซึ่งคุ้มครองดวงชะตานะคะของพวกเราทุกๆคนในแต่ละปี จากนั้นค่ะ ก็มาที่จุดที่ 6 ค่ะ นั่นก็คือ ตีจูเอี๊ยะ ซึ่งดูแลคุ้มครองสถานที่แห่งนี้นั่นเองค่ะ สำหรับศาลเจ้าแห่งนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแปะกงและแปะม่าอยู่ที่ตี่จูเอี๊ยะนะคะ ซึ่งถ้าเป็นตามบ้านเนี่ย เราจะเห็นแปะกง บางศาลเจ้าจะแยกตี่จูเอี๊ยะกับแปะกงออกจากกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับความเชื่อแล้วก็ขนบธรรมเนียมประเพณีของแต่ละท้องถิ่นที่สืบทอดกันมานั่นเองค่ะ และจากนั้นค่ะขึ้นไปที่ด้านบนนะคะ สักการะพระโพธิสัตว์กวนอิมพันมือค่ะ ที่นี่เนี่ยจะไม่ได้อนุญาตให้จุดธูปในช่วงนี้เพื่อลด PM 2.5 นะคะ แต่อย่างที่บอกค่ะ เรามีศรัทธาและความตั้งใจที่ดีเนี่ย ยังไงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านก็เมตตา และประทานสิริมงคลให้เราเสมอค่ะ สำหรับจุดนี้นะคะ เป็นเจ้าแม่กิมบ่อเนี้ยค่ะ ซึ่งลูกขวัญก็เพิ่งเคยพบเป็นครั้งแรกเช่นกันนะคะ ก็มีพลังงานดีมากๆ แล้วก็สัมผัสได้ถึงความร่มเย็นเป็นสุขขณะที่สักการะท่านค่ะ และอีกจุดหนึ่งค่ะ เทพเจ้าหวังต้าเซียน ซึ่งทุกคนเนี่ยสามารถมาขอพรให้มีสุขภาพแข็งแรงสดใสกับท่านได้นะคะ เมื่อสักการะเทพเจ้าจีนทุกๆพระองค์ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดินย้อนกลับทางเก่าค่ะ ลงมาที่ชั้นหนึ่งเหมือนเดิม จากนั้นนะคะไปที่หน้าประตูค่ะ เพื่อปักธูปข้างละ1ดอก ณ หมึ่งซิงกง หรือเทพทวารบาล ก็ถือว่าเสร็จสมบูรณ์ ครบถ้วนเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนใครอยากมาเสี่ยงเซียมซีนะคะ เดินย้อนกลับเข้ามาด้านในเพื่อเสี่ยงเซียมซีได้ โดยที่นี่เนี่ยมีเซียมซีเกือบ100ใบเลยทีเดียวค่ะ ขอให้บุญรักษาพระคุ้มครอง เทพเจ้าอวยพรทุกคนนะคะ